สาม สอง หนึ่ง
และนะคะ งานในวันนี้ค่ะ เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับ Amazing Robusta at ชุมพร
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สองพันยี่สิบสา กาแฟที่รสชาติดีคือกาแฟเชอรี่ที่พวกสังเกตดูนะคะ ต้องเม็ดแดงแบบนี้เลยนะคะ
เม็ดแดงแบบนี้เลยเป็นกาแฟเชอรี่นะครับที่เราใส่ลงไปนะฮะ
รสชาติดีแล้วก็แพงที่สุดเลยนะคะ
แต่เม็ดใหญ่
ต้อนรับด้วยนะคะ
วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านสมพร ปัจฉิมเพชรนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับกล่าวเปิดงานนะฮะเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัดชุมพร ท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพร ท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนกิจวิจัยและนวัตกรรม สำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับ ท่านนายกสมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดชุมพร ท่านประธานหอการค้าจังหวัดชุมพร แล้วก็ท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ด้วยความตั้งใจจริงแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะผลักดันให้จังหวัดนครจังหวัดชุมพรของเราเนี่ยเป็นมหานครของโรบัสต้า เนื่องจากท่านเห็นแล้วว่า กาแฟโรบัสต้าของจังหวัดชุมพร เป็นพืชเศรษฐกิจที่จะเพิ่ม จี ดี พี ของจังหวัดได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกันนอกจากเพิ่ม จี ดี พี ของจังหวัดแล้วเนี่ย จะสามารถที่จะทำให้คนรู้จักชุมพรได้มากยิ่งขึ้น เมื่อคนรู้จักจังหวัดชุมพรมากยิ่งขึ้น ก็จะนำไปสู่การท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพ นั่นคือความคาดหวังของท่านท่านตั้งใจจะมาเปิดงานนี้ด้วยตนเองแต่ท่านมีภารกิจสำคัญจึงมอบผมมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ ผมเองไม่ใช่นักดื่มกาแฟ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟ แต่ยี่สิบปีแล้วที่เช้าขึ้นมาถูกออกคำสั่งว่าต้มน้ำชงกาแฟแล้วหรือยัง นะครับสั่งทุกเช้า
ใครสั่ง
ตอนนี้ผมไม่ให้สั่งแล้วตื่นขึ้นมาผมก็ไปต้มให้เรียบร้อย มีคำสั่งใหม่ว่าชงกาแฟแล้วหรือยัง <laughs> นี่คือทำให้ผมก็รู้จักกาแฟพอสมควร ในความคิดของผมนั้นกาแฟนั้น มากกว่าเป็นเป็นการเป็นเครื่องดื่ม เพราะเครื่องดื่มนั้นมีแต่รสชาติ แต่กาแฟนั้นนอกจากมีรสชาติแล้วมีรสนิยมด้วย มีคุณค่าด้วย นะครับกาแฟแต่ละชนิดคนดื่มแต่ละคนบอกบ่งบอกถึงนิสัยของแต่ละคนได้ถึงรสนิยมของแต่ละคนได้ ถ้าหลายคนบอกว่าก็กาแฟก็คือเครื่องดื่มผมก็จะเถียงว่า มันต้องเหนือกว่าเครื่องดื่ม เพราะทุกทุกเวทีเจรจาทุกโต๊ะเจรจาทุกการประชุม ต้องมีกาแฟ ในเวทีการเจรจาการตัดสินใจการตกลงใจใหญ่ๆในระดับโลกตัดสินใจกันบนโต๊ะกาแฟ ท่านไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้นำประเทศสามประเทศนั่งดื่มกาแฟกัน แล้วก็ตกลงทุบโต๊ะว่างั้นเราประกาศสงคราม แล้วสงครามโลกก็เกิดขึ้น เพราะนั้นกาแฟเนี่ยอยู่บนโต๊ะการเจรจา การตัดสินใจใหญ่ๆมีการตัดสินใจอยู่สองที่คือสนามกอล์ฟกับโต๊ะกาแฟ เพราะฉะนั้นกาแฟต้องเหนือกว่าเครื่องดื่มธรรมดา มากาแฟกับจังหวัดชุมพร เราภูมิใจว่าชุมพรเราเป็นมหานครแห่งโรบัสต้า เราปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้ามากที่สุดในประเทศไทย แต่ผมคนชุมพรผมบอกว่านั่นคืออดีตครับ แต่ปัจจุบันนั้นใช่หรือไม่ลองทบทวน ถ้าเรายังปล่อยไม่มีการส่งเสริมไม่มีการสนับสนุนไม่มีการผลักดันในเรื่องกาแฟแล้ว โรบัสต้าชุมพรก็เป็นตำนานที่จะให้จดจำไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องร่วมใจกันอนุรักษ์ด้วยการสนับสนุนอย่าให้โรบัสต้าชุมพรเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานให้ลูกหลานฟัง จากแนวความคิดอันนี้เนี่ย วันนี้ผมเองซึ่งเป็นรองผู้ว่าการจังหวัดไม่ได้ดูเรื่องการท่องเที่ยว ไม่ได้ดูเรื่องสังคมไม่ดูเรื่องเศรษฐกิจไปดูเรื่องความสงบเรียบร้อย อะไรที่ทะเลาะกันฆ่ารันฟันแทงฝนตกน้ำท่วมหน้าที่ผมครับไอ้ที่จะมารื่นเริงอย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่ผม ก็ก็เลยก็มีความคิดว่าวันนี้ผมขอชื่นชมการท่องเที่ยวชื่นชมส่วนราชการที่บูรณาการกัน เพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เนี่ย ผมเรียนว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ ให้แก่จังหวัดชุมพรอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากกาแฟโรบัสต้าของจังหวัดชุมพรนั้นถือว่าครองหรือแบ่งส่วนตลาดในด้านการเกษตรเป็นระดับต้นๆของประเทศ การจัดงานครั้งนี้เป็นการสร้างภาพลักษณ์เป็นการตอกย้ำถึงการเป็นเมืองกาแฟของจังหวัดชุมพรให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น มีการเชื่อมโยงส่งต่อกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำนะครับคอกาแฟนะครับ ที่จะได้มาเที่ยวกันในงานแห่งนี้ซึ่งวันนี้นะครับเป็นการร่วมมือของทุกส่วนโดยมีพาณิชย์จังหวัดเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่มีองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรมีเทศบาลเมืองมีภาครัฐภาคเอกชนร่วมกันรังสรรค์กิจการต่างๆขึ้น เพื่อให้เกิดความสนใจและดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาเยือนจังหวัดชุมพรได้มาเที่ยวชมงานที่สำคัญที่สุดคือส่งมอบคุณค่าให้กับผู้บริโภคได้บริโภคกาแฟในรสชาติคุณภาพและรสรสนิยมที่ต่างกัน นอกจากนั้นยังมีเกษตรกรผู้ผลิตกาแฟสหกรณ์กาแฟนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านพิจารณา คุณภาพเม็ดกาแฟผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟรวมถึงผู้ประกอบกิจการต่างๆในจังหวัดชุมพรได้มารวมตัวกันเพื่อนำเสนอสินค้ากาแฟโรบัสต้าให้เป็นที่รู้จัก ผมจึงขอเรียนว่านี่คือการส่งเสริม ทั้งในเรื่องของกาแฟส่งเสริมการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดชุมพรและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพร วันนี้ ผม ว่าเราเดินมาถูกทางแล้วครับ เพราะนั้นในโอกาสนี้นะครับ วันนี้มีคำพูดหนึ่งที่ผมไม่ทราบว่าใครเขียนให้ผมอ่านตรงนี้ครับผมก็ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่ครับแต่มาอ่านประโยคสุดท้ายนี่ก็ชอบมากเดี๋ยวใครเขียนเนี่ยผมขออนุญาตเลี้ยงกาแฟนะครับดูเขาเขียนดูเขียน กาแฟดีที่สุดในโลกมีอยู่ทั่วไป แต่กาแฟที่ดีที่สุดสำหรับคุณและคนสำคัญอย่างท่านมีอยู่ที่เดียวใน Amazing Robusta ชุมพรนี่ไม่ใช่
ขอเสียง
ปรบมือดังๆ
ธรรมดา
ปรบมือด้วยครับ
เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวใครเขียนไปกินกาแฟผมเลี้ยงผมประทับใจมากนะครับเขียนได้ดีมากนะครับ
จากท่านไหนคะน้องเฟิร์สคะ
ครับบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมขออนุญาตเปิดงาน Amazing Robusta ชุมพรประจำปี
พี่ปู่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จและบรรลุเป้าหมายในทุกประการขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณนะครับท่านรองสมพรนะครับและเรียนเชิญท่านอยู่กับเรา
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ของเราจะได้นำเมล็ดกาแฟมอบให้กับประธานทั้งสามท่าน
ใช่ค่ะ
ประธานทั้งสามท่านนะครับ หลังจากนี้
อ่านะคะท่านประธาน
จะได้นำเมล็ดกาแฟนะครับใส่เพื่อที่จะได้ร่วมกัน บดกาแฟในเครื่องบดกาแฟนะฮะ
ค่ะโดยนะคะท่านประธานค่ะจะเป็นผู้
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการนับ สี่ สาม สอง หนึ่ง
และนะคะ งานในวันนี้ค่ะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับ Amazing Robusta at ชุมพร
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
สองพันยี่สิบสี่ กาแฟที่รสชาติดีคือกาแฟเชอรี่ที่พวกสังเกตดูนะคะต้องเม็ดแดงแบบนี้เลยนะคะ
เม็ดแดงแบบนี้เลยเป็นกาแฟเชอรี่นะครับที่เราใส่ลงไปนะฮะ
รสชาติดีแล้วก็แพงที่สุดเลยนะคะ
แต่เม็ดใหญ่มากเลยทีเดียวกาแฟชุมพรเรานะครับ
เออเพราะว่าอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
และหลังจากนี้ทั้งสามท่านนะครับอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับทั้งสามท่านครับเพื่อที่จะได้เก็บภาพร่วมกันนะครับในช็อตแรกครับ เรียนเชิญ
ว่าเป็นเพื่อนมันที่ไว้ได้และความไว้นั้นรักที่ฉันที่จะพลาดไม่ได้ ในวันที่เราต้องไกลห่างอาจใจอาจหวั่นไหวและเคว้งคว้างแต่ความรักมันคงไม่เหินใครที่จากความใจของกัน ในวันที่เราต้องไกลกันข้างกายของเธอไม่มีฉันอาจเธอพบใครใครแม้ไว้วันขอเธอนั้นอย่าพาหัวใจ เพราะมันจะทำให้ คุยได้แต่แค่นั้น คุยได้ ที่สร้างความผูกพันให้ จีบได้แต่อย่าบ้าเดี๋ยวมันจะเกิดมากกว่าเป็นเพื่อนกันจีบไว้ได้ รักที่ฉันเธออย่าทำให้ใคร บอกได้แต่อย่าชอบเพราะมันจะทำให้ใจฉันบอบช้ำคุยได้แต่อย่าดันสร้างความผูกพันให้ใจฉันไว้วันสิ่งนี้ได้แต่อย่าบ้าเดี๋ยวมันจะเกิดมากกว่าเป็นเพื่อนกันจีบไว้ได้และขอไม่นะรักที่ฉันเธออย่าดัน ให้ใคร ขอบคุณ